อันยองสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมา test กันแดดกันนะคะ ด้วยเจ้า Camera ยู วี นั่นเองเนาะหรือว่ากล้อง ยู วี ค่ะ เพิ่งซื้อมาถึงแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะมา test กันแดดที่แม่ส่งไปขายที่ไทยเนาะก็จะมีแบบ บี บี แล้วก็ทำแบบธรรมดานะคะ เนื้อครีมสีขาวแล้วก็มี sun stick นะคะเพิ่งมาใหม่ล่าสุดแล้วก็เพิ่งส่งไปจ้าเราจะมาทดสอบสองตัวนี้ก่อนนะคะ ก็จะทา บี บี อีกข้างหนึ่งเนาะ แล้วอีกข้างแม่ก็จะทาเป็นแบบสูตรธรรมดาปกติเลยนะคะ แต่ว่าสูตรนี้จะเป็น Physical นะคะ เป็นสูตรอ่อนโยนต่อผิวเด็กสตรีมีครรภ์สามารถใช้ได้ ฝั่งนี้จะเป็น Chemical Sunscreen นะคะ จะช่วยดูดซับ ยู วี ไม่ให้ทะลุผ่านผิวหนังเนาะ แล้วก็จะสะท้อนแสง ยู วี ออกจากใบหน้านะคะ สูตร Chemical เวลาทาบนใบหน้าด้วยกล้อง ยู วี ก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นเกราะป้องกัน ยู วี ใบหน้านั่นเอง ส่วนอีกฝั่งนะคะจะเป็น Physical Sunscreen นะคะ จะเป็นเอ่อครีมกันแดดที่อ่อนโยนต่อผิวนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนออร์แกนิกด้วยค่ะ คนผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ สูตรนี้ ของแม่ก็จะเป็นสูตรที่ผสม whitening แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ จริงๆเอ่อกันแดดก็จะมีหลายแบบเนาะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะ แต่ก็คือกันแดดได้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยเนาะ ฝั่งหนึ่งก็จะทาแล้วก็จะเป็นหน้าสีขาว อีกฝั่งก็จะเป็นสีดำนะคะ แต่ปกป้อง ยู วี ได้เหมือนกันเลย ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกันแดดแบบ stick ค่ะ แต่ว่าเป็นกันแดดที่ผสมคอลลาเจนด้วยนะคะ แล้วก็วิตามิน อี ช่วยบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มีกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกสี่บวกเลยนะคะ ก็คือดีมาก กลิ่นเขาก็จะมีความหอมดอกไม้อ่อนๆ พอทาปุ๊บนะคะ ก็จะเคลือบผิวแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ chemical นะคะ แล้วก็บางเบามากๆ แบบ stick ก็คือสามารถแบบทาเติมได้ระหว่างวันนะคะ แต่งหน้าแล้วก็สามารถใช้ได้ค่ะ เราก็ทดสอบครีมกันแดดทั้งสามตัวแล้วนะคะ ก็จะมาทาอีกฝั่งให้มันเท่ากันค่ะ ส่วนตัวแม่ชอบ บี บี มากๆเลยนะคะ มันไม่ได้แบบทาแล้วเอ่อสีเข้มหรือว่าเป็นรองพื้นนะคะ มันทาแล้วมันจะบางเบาแล้วก็ปกปิดได้ดีนะคะ แทบไม่ต้องทาครีมรองพื้นเลยจ้า แถมยังมีคอลลาเจนช่วยบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ ไม่ให้แบบว่ามีริ้วรอยเนาะ ทากันแดดเสร็จก็ทาทับด้วยแป้งนะคะ แป้งแบบเบลอรูขุมขนค่ะ เพื่อไม่ให้หน้ามีความมันเนาะ จากนั้นก็แต่งหน้าได้เลยนะคะ ตามปกติ ก็เขียนคิ้วนะคะ ปัดขนตาด้วยมัสคาร่าเขียวในตำนานค่ะ อันนี้ก็ขายนะทุกคน ตอนนี้ก็คือส่งไปขายทุกอย่างครบวงจรเลยนะคะ ใครสั่งร้านนี้ก็คือสวยแน่นอนนะคะ ปัดขนตาแล้วก็สามารถปัดคิ้วได้ด้วยนะคะ แถมไม่เลอะอีกต่างหาก ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็คือเป็นก้อนนะ ต่อมาก็อายไลเนอร์ค่ะ เขียนตรงหางนิดนึงแบบตาเฉียวๆเนาะ แต่ก็ยังมีความหวานๆอยู่นะคะ ตบท้ายด้วย lip tint ค่ะ หน้าเงาหน้าฉ่ำเป็นสาวเกาหลีเลยนะคะ ตอนเราแต่งหน้าแรกๆมันก็จะดูขาววอกนะคะ แต่ว่าใช้ชีวิตประจำวันไปนะคะ ก็หน้าเราก็ความขาวก็จะ drop ลงก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ที่ชอบมากๆก็คือกันแดดแบบ stick สามารถพกพาได้แล้วก็เติมได้ระหว่างวันนะคะ สามารถเติมหลังแต่งหน้าได้แบบหน้าไม่เลอะไม่อะไรเลยนะคะ คือเลิศมาก รักสุดๆเลย ใครอยากได้ก็มาตำนะคะ ส่งไปตอนนี้ใกล้ถึงไทยแล้วจ้า